เรื่องขยะเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะครับในทุกพื้นที่ วันนี้ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเราต้องช่วยกันดูแลทั้งรัฐทั้งเอกชน ประชาชนนะในเรื่องของความรับผิดชอบต่อขยะการใช้วัสดุที่มันเป็นขยะที่ยาวนานนะเช่นพลาสติกอะไรเนี่ยต้องลดลงบ้างนะหรือไม่ก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมในการทิ้งในการทำลายเพราะมันอยู่หลายสิบปีนะครับสถานที่ทิ้งขยะของรัฐนะการขนขยะ อะไรต่างๆเหล่านี้ถังขยะแยกขยะต้องเร่งดำเนินการนะครับต้องถ้าเริ่มได้ปีนี้ผมอยากให้เริ่มเลย
จังหวัดขอนแก่นมีพื้นที่ 6.8 ล้านไร่ ประกอบด้วย 26 อำเภอ มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 225 แห่ง และมีประชากรรวม 1,781,655 คน จังหวัดขอนแก่นมีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้น 1,224 ตันต่อวัน มีขยะอันตราย 6.85 ตันต่อวัน มีขยะติดเชื้อ 1.48 ตันต่อวัน และมีขยะสะสมเก่า 723,691 ตัน โดยมีขยะที่ถูกกำจัดอย่างถูกหลักสุขาภิบาล 206 ตันต่อวัน หรือเพียงร้อยละ 11.38% ของปริมาณขยะในแต่ละวัน นอกนั้นอีก 1,018 ตันต่อวัน คือขยะที่กำจัดอย่างไม่ถูกหลักสุขาภิบาล จากปัญหาขยะที่เกิดขึ้นนั้น จังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดทำแผนระยะเร่งด่วน 1 ปี พุทธศักราช 2558 โดยมีเป้าหมายดังนี้ 1. ขยะตกค้างสะสมได้รับการจัดการอย่างถูกหลักวิชาการ 403,691 ตัน 2. ประกาศเขตห้ามเทกองขยะมูลฝอย เป็นรายอำเภอ 10 อำเภอ 3. ปรับปรุงสถานที่กำจัดขยะที่ไม่ถูกหลักวิชาการ ได้รับการจัดการอย่างถูกหลักวิชาการ 101 แห่ง 4. ขยะมูลฝอย เข้าสู่ระบบและมีการจัดการถูกหลักวิชาการ 182,500 ตันต่อปี 5. มีพื้นที่ต้นแบบการจัดการขยะมูลฝอยเหลือศูนย์ 50 อปท. 6. ของเสียอันตรายชุมชน ได้รับการจัดการอย่างถูกหลักวิชาการไม่น้อยกว่า 20 ตัน 7. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างน้อย 50 แห่ง ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย 8. สร้างวินัยคนในชาติ โดยเน้นกิจกรรมเมืองสะอาด คนในชาติมีสุข ในสถานที่สำคัญ 9 สถานที่หลัก อย่างน้อย50%
ท่านจะเห็นได้ว่าสถานการณ์สภาพนะปัญหาขยะเนี่ย มันมีหลากหลายและก็เต็มพื้นที่ ดังนั้นตามนโยบายของรัฐบาล Roadmap ที่ได้ให้ในการบริหารจัดการขยะ สิ่งแรกคือการกำจัดขยะเก่าตกค้างนะครับเราก็จะมีแผนปิดปรับปรุงนะครับกำจัดขยะที่ค้างสะสมเนี่ยให้หมดภายใน 1 ปีนะครับจำนวน 101 แห่ง หลังจากนั้นเรายังมีแผนการแปรรูปขยะเป็นพลังงานนะครับเทศบาล แรกก็คือเทศบาลเมืองศิลานะครับในห่วงของเดือนพฤศจิกา 57 ที่ผ่านมา และรูปแบบต่อไปก็คือรูปแบบการจัดการขยะใหม่ที่เหมาะสมนะครับก็มีบริษัทเอกชนเนี่ยเข้าร่วม 5 บริษัท อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ได้จัดให้มีการประชุมนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมด ก็สามารถจัดกลุ่มเป็นคลัสเตอร์หรือเป็นที่รวมศูนย์ของขยะนะครับทั้งหมด 6 แห่งนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นเทศบาลนครขอนแก่นนะครับเทศบาลเมืองพลเทศบาลเมืองบ้านไผ่ แล้วก็หนองเรือแล้วก็เทศบาลตำบลภูเวียงเทศบาลเมืองชุมแพ ในขณะเดียวกันนั้นในเรื่องของ Roadmap การกำจัดขยะเราก็มี reuse recycle ขยะแต่ก็ต้องมีต้นทุน ซึ่งธนาคารธกส.เองนะครับก็มีวงเงินที่ให้ชุมชนกู้ยืมเงินก็มีงบประมาณประมาณ 2,500 ล้านนะครับ สำหรับแผนการบริหารงานอื่นๆนะครับในเรื่องของเดือนธันวาเราได้มีแผนปฏิบัติการแล้วก็ได้มีทำ MOU ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมนะครับ คณะกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายนะฮะเราได้มีคำสั่งในห่วงของเดือนตุลาจัดตั้งขึ้นเพื่อวางระเบียบมาตรการและการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และลำดับสุดท้ายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือการสร้างวินัยคนในชาติ ก็คือการดำเนินโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขเราได้คิกออฟโครงการที่วัดสว่างสุทธาราม การสร้างความสวยความงามของเมืองความสะอาดก็เป็นความสำเร็จที่ผลอย่างหนึ่งในการปลุกจิตสำนึกนะครับ ครับสุดท้ายนะครับก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นราชการท้องถิ่นพี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเมืองขอนแก่นนั้นให้สะอาดสวยงามสมเป็นมหานครเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงนะครับเพื่อเป็นเมืองที่ ผู้คนมาท่องเที่ยวแล้วก็มีความชื่นชอบในความสะอาด แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับท่าน เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหรือซิโก้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีการเชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับให้เราเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ